อยู่บ้านเรานะลูกนะ แม่รักพลอยนะ ดูแลดีนะรักษาให้อย่างดีนะลูกนะ ไม่ต้องห่วงนะลูกนะไปสบาย เขาบอกแม่ว่าเขาไป เที่ยวทางเหนือ ไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปเชียงรายแล้วเขาก็ลงมาน่านแล้วก็ สุดท้ายคือเมื่อวาน ลง มาพิษณุโลก เขาบอกว่าเขาจะนอนพิษณุโลกคืนนึง คุณแม่ก็เลยบอกว่าเออก็ดีพักพักไปอะไรอย่างนี้ให้เขาได้พักแล้วก็ พอ ทราบข่าวตอนประมาณสักสองทุ่มเขาคุยกับป๊าป๊าคุยกับเขาอยู่ป๊าวิดีโอคอล แล้วป๊าก็คุยกับพลอยอยู่แล้วสักพักหนึ่ง ป๊าบอกว่าอยากคุยกับหลานก็ แม่เขาอะพลอยอะส่งโทรศัพท์ให้หลานคุย แค่นั้นแหละค่ะเสียงดันสนั่นหวั่นไหวก็ ไม่มีภาพก็หลุดไปเลยแล้วก็โทรศัพท์แบบวิดีโอคอลก็ยังติดอยู่แต่ว่ามีแต่คนแบบเสียงคนอะเจียวเจียวจ้าวเยอะมาก ได้ยินจ๋าร้องเด็กร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็แบบมีคนเยอะแยะเลยอ่ะเราก็ติดต่ออะไรใครไม่ได้ก็ต้องแบบ โทรหาประสานงานนู่นนี่นั่นแล้วก็มีคนรู้จักเขาติดต่อให้ค่ะที่กู้ภัยพิษณุโลกอะค่ะน้องเขาออกไปจาก ที่บ้านนะคะสมุทรสาครเขาไปออกจากบ้านอะวันที่สามสิบแล้วเขาก็ไปอยู่ปทุมบ้านแฟนเขา แล้วก็จากนั้นก็คุณแม่ไม่รู้ว่าเขาไปตอนวันที่สามสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็รู้อีกทีนึงเขาก็วันที่หนึ่งเขาก็อยู่เชียงใหม่แล้วเขาก็เหมือนถ่ายรูปแล้วก็โพสต์รูปให้ให้ให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่แบบฝันฝันแต่เรื่องแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝันว่าเห็นเห็นญาติที่ตายไปแล้ว อ่าแล้วก็ก็มาพูดให้คนในบ้านฟัง เราเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรอย่างนี้แล้วบางทีก็ฝันว่าเออไปเราไปจัดเราไปงานบ้านคนเนี้ยบ้านคนนี้เขาจัดงานใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยให้พี่สาวฟังพี่สาวก็บอกว่า อุ๊ยถ้าถ้าฝันอย่างเงี้ยมันเป็นลางไม่ดีอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วป๊าป๊าเขาก็ฝันเห็นอากงเห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็เป็นลางบอกเหตุไม่ดีแล้วล่าสุดเราก็ ตอนที่เขาอยู่เหนือเขาถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก เราก็บอกว่าเออเมื่อไหร่จะกลับ เขาก็พูดมาคำนึงว่าเขาไม่กลับแล้วนะเขาจะอยู่เหนือเขาพูดแบบนี้เขาบอกเขาเขาเขาจะอยู่เหนือเขาพูดอย่างนี้ แม่ก็เลยบอกว่าเออรีบๆกลับมาก็คือเป็นห่วงหลาน แต่ตอนที่เขาจะไปอ่ะแม่ก็บอกว่าเอออย่าไปเลยมันมีโควิดอะไรเงี้ยคือแม่ก็ล้างเขาอ่ะแต่เขาก็เหมือนแบบพลอยเขาเป็นคนชอบเที่ยวอะค่ะเขาก็จะไปของเขาเขาก็บอกเออเขาดูแลตัวเองดีเขาก็จะเอาลูกเขาไปอะไรอย่างนี้ คุณแม่ก็เออว่าอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็โตแล้วอะเนาะก็ต้องปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขามีครอบครัวแล้ว